อยู่ไหม อยู่นะครับโอ้โห อะไรเอ่ยคันพุ่งมาเชียว น่าจะเกี่ยว โอเคครับผมแต้มสวยครับเพื่อนๆนี่นะ ก็สวัสดีครับผม สวัสดีเวลาประมาณเกือบเกือบสิบโมงเช้านะครับ วันนี้น้าไก่ก็อยู่ที่หมายซอยอุ่นสุขนะครับผม ฝั่งเทศบาลนะ ก็เนื่องจากว่าน้าไก่เสร็จงานสายนะครับ เข้ามาซอยอุ่นสุขฝั่งป่าบัวป่านนี้ก็เต็มแล้วนะฮะ ก็เลยมาลงที่หมายฝั่งเทศบาล บางพูนแทนนะครับผม สำหรับเช้านี้ก็แต้มสวยแต้มแรกมาแล้วนะครับนี่นะ ไม่น่าเกลียดนะฮะไซส์นี้ เก็บได้ครับผม อยู่ไหม อะไรวะ ไม่น่าจะใช่นะ คันพุ่งเลยนะครับเมื่อกี้แต่ตัวแค่นี้ผมว่าไม่น่าใช่นะเพื่อนๆ โอ้โดนกัดเลยโดนปลาช่อนกัดนะครับ ปลาเล็กมากินแล้วโดนปลาช่อนกัดนะเมื่อกี้ ปลานิลไส้แตกเลยนะครับ
เนี่ย ตามหากิน
ปลามันอยู่กลางคลองป่ะ
ตีนี่แหมตีไปมองเม็ดมันนี่แหมเม็ดมันหลายๆ อืมอืมอืม มันปากสีดหรอ <laughs> เออตกอยู่นี่ก็ดีแล้ว
บ่หอนนะ
ก็ห่อนคุม นั่น
เสียงฟ้าบอกกันนี่
พอแล้วตะกัวโอ้
โอเค
ใส่อันนี้ว่า
นะครับผม
ใช้แนว
ไอแต้มสวยๆไม่แต้มนะครับ อันนี้ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ
นั่นนะ ว่านี่ นี่กินกลางปลายไม่รักหนึ่งรักสองเออรักสอง
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ยลืมเปิด
พูดน่ะพูดน่ะป้ากินนะพูดน่ะ ไป โอ้ย ตีปุ่นก็ได้ตัววางผม
ลืมเปิดหนาหลอกงามนี่
เห็นไหม เออใส่เริ่ม โอ้เขา
ครับผมมาหนึ่งแต้มนะครับ
เข้าเบ้าตาเลยเนี่ย
โอ้ยเสียชุดตะกร้อไปชุดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ มัวแต่คุยกันลืมเปิดหน้าลอก เต็งเลย ยิงไม่ได้ผูกมาอยู่
กินหนู ตีปลาไปเที่ยว
ฮะ เด็กใส่หู
โอ้ตีครับเรื่องปนั่น
ตัวนี้ว่าคันไดยุลุ้มนี่แหละ
รู้ว่า
บอก
อืม โอ้น้ำแตกก็ฟัง
ครับผมมาอีกหนึ่งแต้มนะฮะนี่นะ พอเก็บได้อยู่ครับ ตอนนี้ก็น่าจะสิบโมงกว่าแล้วนะ มันก็มีปลากินเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่กินจัดเหมือนป่าบัวนะ แต่ก็ดีกว่าไปนั่งตากแดดหน่อย โอ้ยโคตรแม่มันนี่
ไม่ยังไง
ลงไปทั้งผาเลย
<laughs>
<laughs>
โฆษณา
นี่นะครับผมได้มาอีกแต้มหนึ่งนะฮะอยู่หลังกล้องนะครับ พอดีพี่ชายมานั่งเล่นด้วยแกวัดให้นะฮะ
ไปหอดอู้ขี้ขาด ด้วยเงียตะกร้อของตะกร้อมันสองอัน ใส่ง่ายๆ แล้วก็กินดูเครื่องเขานั่นน่ะนั่นน่ะ
อยู่แล้วอยู่แล้วโอ้ยบ่ว่างเลยบัดนี้ปันเหงื่อ
ต้องเยอะ
อยู่บ่
แล้วปาดสี่ก็ได้เกิด
บ่อยู่แล้ว
ไปแล้ว
เอออยู่อ่ะอยู่อยู่อยู่
นั่นรอบที่เพิ่ง
เปิดอยู่ครับ มันกินเลิก
เดี๋ยวก่อน
น้ำหนักดีไหม
ได้อยู่
<laughs>
คือช็อกเกอร์ใช่ป่ะ
เฮ้ยใจสวย ครับผมอีกหนึ่งแต้มครับฝีมือพี่ชาย
อยู่ป่ะ
น่ะปัญญาพ่อบ่ว่างอ่ะ
อืม
อันนี้แท้ไหน ปัญญานั่งอยู่ซื่อบ่กิน
ช่วงเขาเพิ่มเพิ่มรับรับเนี่ยกินอยู่
ย่ามกินข้าวย่ามปั่นเหงื่อย่ามสตรีเหงื่อ มาอีกแต้มหนึ่งนะครับผมสวยๆพอเก็บได้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสิบเอ็ดโมงเช้านะครับมันเริ่มเงียบแล้วนะ ก็ไม่เศร้าพลาดเลยว่ะ ครับออกมาแล้วจังค่อยมานั่งคำนวณ เติมน้ำมันร้อยห้าสิบ แล้วน้ำมันน้ำมันบ่ขึ้นหันเออก่อนออกหันไปแน่มึงอยู่ <coughs> มันได้สามจุดสองห้า เอ๊ะใจขึ้นใจหน่อยแท้วะ โอ้ โอ้ ผมเอาเกือบบ่ได้โอ้ยหอดตีนมันเลย นี่นะครับ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับเล็กๆน่ารักน่ารักพอได้หายเหงาครับผม
ลงคืนนี้ก็ได้แล้วบ่ต้องไปเบียดเขาดอกเนาะ
วันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ได้นั่งตกในร่มนะ สบายๆไม่ต้องไปเบียดแย่งกับใคร ปลาก็มีกินเรื่อยๆครับมีช่วงห้าโมงเช้า เริ่มเงียบนะครับ เดี๋ยวสักประมาณเที่ยงครึ่งนะไก่ก็จะเริ่มเก็บของนะครับกลับบ้านทำงานต่อ ไปครับเพื่อนๆเที่ยงแล้วขี้เกียจเฝ้าแล้วนะครับ เที่ยงตรงเลยนะ เดี๋ยวนะไก่จะให้ดูผลงานปลารวมนะครับ แล้วก็จะเริ่มเก็บของนะ ก็หมายนี้ ก็น่าจะเป็นหมายแก้ขัดได้นะครับในระหว่างที่คลองเปรม มีแต่ปลาเล็กนะครับจะไปหมายป่าบัวก็คนเยอะนะครับผม ลองเข้ามาครับเข้ามาสุดซอยอุ่นสุขข้ามสะพานแล้วก็เลี้ยวขวามา ครับผม ข้างหลังนี้จะเป็นเทศบาลอ่าบางพูนนะครับผม อ่ะดูปลากัน นี่ครับผลงานปลารวมก็ไม่น่าเกลียดนะ เกือบเกือบสิบหางอยู่นะครับ เดี๋ยวนักการจะถ่ายภาพนิ่งให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ปลานิลก็สวยใช้ได้อยู่ครับ